สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องสิชวนมากินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาน้ำใสจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสีมันสิออกแดงๆ เพราะว่าข้อยเสิร์ฟซอสพริกจ้ะพี่น้อง ข้อยเฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้อง นี่จ้ะ เต็มถ้วยเลยพี่น้อง <laughs> เต็มถ้วยนี่บ่แม่นเส้น เส้นบ่ได้หลายเด้อพี่น้อง หนูใส่เส้นน้อยเดียวนึง แต่ว่าหนูใส่หัวไชเท้าหลาย หัวไชเท้ากับผักหลายพี่น้อง มันก็เลยเบิ่งหลาย มาจ้า มากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแล้วเมื่อกี้เบิ่งยังฮ้อนๆอยู่ ยังควันขึ้นเลย คืออยากกินสดฮ้อนๆพี่น้องมื้อนี้ มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำข้อยเด้อ สูดน้ำก่อน <laughs> พี่น้องโล่งคอน่ะ น่ะ เส้นมีส่ำนี้นึงเลยพี่น้อง บ่ได้หลายเลย มีแต่ผัก เน้นผักพี่น้องตอนแลง บ่อยากกินหยังแบบหนักๆนะ กินแล้วอืดพี่น้อง เพื่อสิย่อย <laughs> นอนก็สิบ่หลับ มาจ้ะพี่น้อง มากินนำกัน แซ่บคือเก่า <laughs> ฮ้อนพี่น้อง ข้อยมักกินก๋วยเตี๋ยวที่มีหัวไชเท้าอะ ข้อยใส่ครึ่งหัวพุ้น หัวใหญ่ๆพี่น้อง ลูกชิ้น บ่ได้เฮ็ดเองดอกจ้ะพี่น้อง ซื้อไปร้านไทยเมื่อวานเนี่ย อยากกินหยังก็เฮ็ดเองพี่น้อง อยากใส่หยังก็ใส่ ตามความแซ่บความนัวเลย <laughs> เฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งนำยูทูบพี่น้อง เพราะว่าร้านอาหารไทยก็อยู่ไกล ขับรถทีเป็นชั่วโมงพี่น้อง ซื้อมาเฮ็ดกินเอง อยากหยังก็เฮ็ดกินเอง เฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งยูทูบเอา ตอนหนูอยู่กรุงเทพฯ หนูก็เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่งดอกจ้ะ เฮ็ดกิน เฮ็ดเป็นบ่หลายรูปแบบนะ หลายแนวนะพี่น้อง แบบน้ำพริกปลาทงปลาทู แกงหน่อมงหน่อไม้เฮ็ดเป็นอยู่จ้ะ แกงหน่อไม้ แกงเปื้อ แต่ว่าสิเฮ็ดแบบอาหารที่ว่าแกงส้ม ผัดกะเพรา ยำรวมมิตรนี่หนูก็เฮ็ดบ่เป็นเด้พี่น้องเอ้ย หนูมาอยู่เนี่ยหนูถึงเฮ็ดเป็น หนูมาเบิ่งนำยูทูบนะจ๊ะ ก็เลยหัดเฮ็ดกินเอา เพราะว่าอยู่นี่บ่คืออยู่บ้านเฮาจ้ะพี่น้อง ร้านอาหารก็อยู่ไกล ร้านกับข้าวก็อยู่ไกล เฮาซื้อมาทีนึงก็ตุนไว้หลายมื้อแบบนี้จ้ะพี่น้อง อันใดใส่ช่องแช่แข็งไว้ก็ใส่ช่องแช่แข็งไว้ คือปูคือปลาแบบนี้พี่น้อง แล้วอยากยามใดก็เอาออกมาเฮ็ดกินแบบนี้ น้ำซุปอ่อมไว้แต่เมื่อวานพุ้นพี่น้อง เคี่ยวไว้แต่เมื่อวานพุ้น มันยังนัว เวลาหนูสิกินก๋วยเตี๋ยวหนูสิอ่อมไว้ก่อน เคี่ยวมื้อนึง แล้วมื้ออื่นมันยังมากินแบบนี้นะ หนูว่ามันนัว <laughs> หอมเผ็ดหอมๆ พี่น้องเอ้ย อากาศเข้าซัมเมอร์แล้วจ้ะ อยู่เดนมาร์ก เริ่มร้อนละ เพื่อหัวไชเท้า หวานๆ หัวไชเท้าพี่น้อง ไปร้านไทยเมื่อวานนี้ดีเด้ ได้ผักบุ้งมากำนึงพี่น้อง พอดีลดราคา <laughs> ถ้าอันใดแพงหลายหนูบ่ซื้อดอก เนี่ยเสียดายเงิน เพราะว่าเฮาใส่อย่างอื่นก็แทนก็ได้นะพี่น้อง หนูบ่ได้จำเป็นแบบว่าต้องเป๊ะทุกอย่างอะนะ <laughs> แบบอันใดพอใส่ได้แทนกันได้ก็ใส่ ปกติหนูก็ใส่แต่ถั่วงอกกับกะหล่ำนะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันจะแพงนะจ๊ะ แต่ทีนี้พอดีไปเมื่อวานนี้ลดราคาก็เลยซื้อ หนูกินง่ายๆ จ้ะพี่น้อง อะไรดัดแปลงได้ ใส่แทนกันได้ก็กินไป เราต้องเรียนรู้ปรับตัวเนาะจ้ะพี่น้อง หมดแล้วจ้ะพี่น้อง เหลือแต่น้ำ แล้วแล้วครับนี่ อิ่มแล้ว <laughs> พี่น้อง เหลือแต่น้ำ เซาละ เหลือเศษผักนิดๆหน่อยๆ ข้อยก็เซาละ อิ่มแล้วจ้ะ ผักหมดละ เส้นก็หมดละ ลูกชิ้นก็หมดละ หัวไชเท้าก็หมดละ <laughs> กินน้ำก่อนพี่น้อง กินเป๊ปซี่ลงจักหน่อย เพื่อมันซ่าๆ เด้ เนี่ย จ้าพี่น้อง คลิปนี้หนูก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้ายังมาทักทายกันใหม่จ้าพี่น้อง หนูขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และกำลังใจที่พี่น้องเข้ามารับชมช่องหนูเด้อจ้า หนูก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนจ้าพี่น้อง ไปละ บ๊ายบาย